สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้หกโมงครึ่งนะคะ ฝนตกพายุพัดผ่านเมื่อคืน แล้วก็ข้าวที่กำลังโตเต็มฝัก กำลังเปล่งประกายความโต แล้วก็ส่งกลิ่นหอมมากๆ เขาเรียกว่ากลิ่นน้ำนมข้าวนะคะ เพราะว่าข้าวมันกำลัง เจริญเติบโต ตรงนู้นเขตบ้านคุณย่านะคะ วันนี้มีทะเลหมอกด้วย อันนั้นคือนิโกะนะคะ ตรงเทือกเขา มันจะเป็นทะเลหมอกมาก วันนี้ซึ่ง ก็คิดอยู่ว่าฝนตกพายุเมื่อคืนน่ะ ต้องทะเลหมอกต้องสวยมากมาก เราน่าจะขึ้นเขาไปดูอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไม่มีใครตื่นเลยนะคะ เหนื่อย อากาศดีมาก เย็นสบาย ฟ้าหลังฝนค่ะ แดดกำลังจะออก โอ้ยหอมจังเลย ตรงเขตพื้นที่นี้มันก็จะมีดอกบัวปลูกนะคะ ไม่รู้ปีนี้เขาปลูกไหม เราจะปั่นจักรยานไปดูกัน นี่จะเป็นฟาร์มเก่าแล้วแหละเนี่ย ฟาร์มหมู คนโบราณ ก็ค่อยๆหายไปนะคะ ก็ไม่มีใครทำ นี่นาบัวนะคะ ซึ่งมันวายไปแล้ว มันออกฝักแล้ว ปีจอดจักรยานไว้ตรงนี้ มีที่ให้นั่งดูด้วย แต่มันไม่สวยเด็กปีนี้ ไป อ๋อ สวยนี่กำลังเอาไปไหว้พระได้ เป็นบัวฝักสีดำอ่ะ นี่ เป็นฝักสีดำๆ มันก็ยังหลงเหลือให้ดูอยู่นะคะ มันวายแล้ว เป็นฝักหมดแล้ว สวยจังเลย อุ๊ย น้องคารินคันนายังไม่ตื่นนะคะ เช้านี้แม่ตื่นแต่เช้าแล้วก็ออกมาเดินกำลังออกมาออกกำลังกาย ถ่ายรูปหน่อย หอยเชอรี่กินได้ นี่ พอดีพอดีบอกหอยจูบ เต็มเลยนี่ <laughs> ไม่กล้ากินหรอกค่ะยา เต็มเลยนะ เนี่ยขอล้างมือหน่อย โอ้ย มีสาหร่ายด้วยเนี่ย กินได้ด้วยนะ ก็อื่นอย่างว่าบานห้าเท่า ใช่ไหม ก็อื่นเท่ามันบอก อันนี้อีกที่หนึ่งนะคะ มีฮานากะปะด้วย มีหุ่นเจ้าฮานากะปะ นี่คือลูกศิษย์มาเรียนต้มยำกุ้งนะคะ
で、善一はウサギから生まれた。
เต็มครัวมีแต่คนตัวใหญ่
善一。
善一は
で、
うさぎさんだった。
あの、うん。
ลูกศิษย์ตัวเอก
で、人間になってマイキーと会って、あの、友達になって、
ไหนใส่ยังโอเค
で、マイクラやってる。
あの、砂糖少し入れる。砂糖少し。นี่คือกุ้งแม่น้ำที่แม่สั่งมานะคะ สามกล่อง กล่องละสิบตัว สามสิบตัวก็อันนี้สิบเก้าตัวまた。うん、全部かな？全部。 <laughs> え、これต้มยำโอเค。うん。これはラー油からとエビの頭の中に、ね。うん、中に油入ってるから。สุขใดจะสุขเท่าเด็กสองคนนี้แม่ก็เปียกด้วย เอ้า ไปสาย โอ้โห เปียกหมดยอด แม่ก็เปียกหมดยอดจ้า โอ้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 เรียนชุดกับการกระทำนี้ไปคนละทางกันเลยนะคะ ชุดอย่างน่ารัก โอ้ย มาพาเก็บบลูเบอรี่ค่ะ นี่คือพริกแม่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะให้มันแดงๆสักหน่อยนี่ตัดแล้วเห็นไหมมันออกยอดแล้วก็จะออกลูกอีกรอบหนึ่งนะคะ ออกยอดแล้วนี่ตัดไปข้าวก่อน สองอาทิตย์ยังบลูเบอรี่ค่ะ คุณย่าเก็บข้างบนไม่ได้ ก็รอให้เรามาเก็บ อือหือ ดู ดำเต็มไปหมดแล้ว มันจะมาเพิ่งมาเก็บตอนเย็นบ่ายๆ <laughs> ลูกหลานมาค่ะ ช่วง ช่วงพวกนี้ก็เหมือนบ้านเราปีใหม่ สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย ลูกหลานก็มาหามากินข้าว คือสเปเหระ เชิญบรรพบุรุษ มาเจอหน้ากันคุยกัน นะคะ โอ้ยฟินแท้เก็บเข้าปากโอ้ยดู พวงเยอะ เออเอาทั้งพวง อืม ใหญ่มาก ปักใจด้วยทำหนึ่งพวง เอ้า อืม ฟิน นี่ ดูดูเริ่มเทิม อืม แต่ ต้นของคุณย่ามันไม่ค่อยหวานนะคะ มันแบบมันนานแล้วมันห้าสิบปีแล้วเนี่ย ปลูกพร้อมบ้านนะคะบ้านนี้ก็ห้าสิบปีบ้านคุณย่ากับคุณปู่ อยู่ตั้งแต่สมัย ส้วมโบราณ ส้วมโบราณ จนสร้างเป็นห้องน้ำรุ่นใหม่ ตามสมัยมาเรื่อยๆ อืม ฟินซ้ำ อืมอืม อืม เหลือเต็มต้นเลยเก็บกิน แล้วในช่องฟิตก็มีเต็มเลยนะคะ นางก็บ่นแล้วบ่นอีกไม่มาทำแยมสักทีว่าสันรอให้ลูกสะใภ้มาทำแยม <laughs> เก็บเต็มซองฟิต รอไว้ให้ลูกให้หลานด้วยเยอะเชียวแค่ต้นเล็กๆต้นเดียวมันก็ได้กินเยอะมากในแต่ละบีนะคะ แยมไม่รู้ได้กี่กี่กระปุกเนี่ยกระปุกเล็กๆสี่ห้ากระปุก อืมอืม อืมที่เก็บผักแป้นแม่ประจำ อืม ทำขนมกุ้ยช่าย อืมออกดอกเลย เก็บดอกไปผัด กับผักแป้นแม่ ผักแป้นบ้าน เกิดในบ้านนะคะเขาเรียกผักแป้นบ้านนะ วันนี้เรามาร้านขายยานะคะ รับน้ำหนัก อันนี้คือ ยาลดความอ้วนลดไขมันนะคะไม่เคยมาดูอย่างนี้เลยนะนี่เพิ่งมาดู วันนี้ มันจะเป็นยาลดหน้าท้องทั้งหมดเลยนะคะนี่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  แล้วราคาสูงมาก <laughs> ราคาสูงมากแต่ละอย่างนี่ไม่รู้จะเทสอันไหนดีล่ะค่ะ อันนี้คืออะไรขิงดำ นี่อะไรเนี่ย ราคาก็น่ากลัวซองก็น่ากลัวอันอย่างวะ ซองละ หกร้อยเจ็ดร้อยบาทค่ะอันนี้ก็จะเป็นขิงดำนะคะขิงดำนี้ช่วยลดความอ้วนไขมันหน้าท้องได้เป็นอย่างดี โอ้ ราคาเป็นพันนะคะ ซึ่งไม่น่าจะเยอะ สามสิบวัน หนึ่งเดือน เห็นผล มันจะลง อันนี้คือ มีทั้งหมดเป็นไดเอทเลยนะคะ โอ้อันนี้ของ ดี เอฟ ซี ชงกินแล้วมันก็จะไปอืดในท้องนะจ๊ะ มันก็จะเยอะมาก เยอะมากค่ะ เขาเขียนว่าไดเอทโดยเฉพาะเลยนะ เขียนชัดเจนมาก นี่คือแผนกไดเอทค่ะ <laughs> เยอะมากดู เยอะมากมาก ไม่เคยมาแผนกนี้เลยนะ จนปวดเข่านี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นวิตามินนะคะ ซองละ เก้าสิบบาท อืม กินแล้วก็จะอิ่มท้อง ไม่หิวอะไรอีกเลย อ๋อ แม่มาดูคอลลาเจน นี่นี่คือคอลลาเจน อันนี้ไม่ใช่ลดความอ้วนนะคะ เป็นคอลลาเจน ถ้ามันมันอยู่ใกล้กันกับไอ้ลดความอ้วนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชาลดความอ้วนนะคะ เขาจะอยู่แผนกลดความอ้วนทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือเขาจะเขียนชัดเจนมากคือ คุณตาไดเอโตะจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ชารากไม้ รากโกโบ หึ ไอ้ ดูคอลลาเจนอยู่ อันนี้แม่ออสกินนะคะ นานๆทีกิน ก็ดีนะ กินแล้วรู้สึกสดชื่นแจ่มใส อันนี้ก็จะเป็นไดเอทนะคะ เป็นยาเม็ดนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาเม็ดทั้งหมดเลย นี่ อันนี้ก็ยาเม็ดค่ะ อันนี้ก็ ลดหน้าท้องโดยเฉพาะ อันนี้ อันนี้มีชื่อเสียงนะคะ นี่ ก็ประมาณสามร้อยบาท นี่กระปุกหนึ่ง โห อันนี้แพง ราคาห้าร้อยหกร้อยเลยนะ ซองหนึ่งแล้วเล็กๆ มีอยู่ประมาณกี่เม็ดนี่ สามสิบเม็ดเล็กๆอะค่ะ แบบเทสหนึ่งเดือนอะ นี่เป็นนัตโตะถั่วเน่า เป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อันสีเขียวนั่นคือลดความอ้วนทั้งหมดเลยนะคะ <laughs> ยอดเลย ไม่เคยสังเกตจนปวดเข่า น้องคดีน้องคณะเล่นดอกไม้ไฟนะคะ ดอกไม้ไฟ เอาโอ้โห เด็กญี่ปุ่นจะมีการเล่นดอกไม้ไฟในหน้าร้อนนะคะ ร้านขายยาทุกร้านก็จะมีดอกไม้ไฟเป็นแผงอย่างนี้ขาย อุ้ย เด็กๆก็จะเอาไปเล่นนี่ แบบเวลาไปแคมปิ้ง เล่นตรงนี้
これとってもきですよ。
ร้อนญี่ปุ่นคือร้อนมาก ฮ้อนยังจากฮ้อนยังเนี่ยฮ้อนเรายังมาเล่นดอกไม้ไฟอีกโอ้ย เออ บ้านเฮาฮ้อนยังเล่นน้ำเด้อบ้านนี้เล่นดอกไม้ไฟจ้า
危ないママ。